สวัสดีครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูรหัสของ Line กันนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Play Store นะครับ บนมือถือของเรากันนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะต้องเป็นในส่วนของ ที่เป็น Android เท่านั้นนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Play Store บนมือถือกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของ Play Store ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าแรกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราไปที่ในส่วนของ ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ ที่จะเป็นประมาณการตั้งค่ากันนะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up โชว์ขึ้นมากันนะครับ หลังจากที่ Pop up โชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ ที่อยู่บน ที่อยู่ข้างล่างอีเมลของเรากันนะครับ ก็คลิกจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลื่อนหานะครับ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าความปลอดภัยกันนะครับ ก็ให้เราคลิกในส่วนของแท็บเมนูความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วเราก็จะเข้ามายังในส่วนของ แท็บเมนูความปลอดภัยกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปด้าน ล่างๆสุดเลยนะครับ ประมาณด้านล่างๆ โอเค ก็จะเป็นในส่วนของ การลงชื่อเข้าใช้เว็บไซต์อื่นกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่าน กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการ เลื่อนหาครับในส่วนของ แท็บเมนูที่เป็น Line กันได้เลยนะครับ เมื่อเราเจอในส่วนของแท็บเมนู Line กันแล้วนะครับ ขั้นตอนก็ให้เราทำการคลิกกันเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะให้เราทำการใส่ล็อกอินในส่วนของหน้าจอมือถือของเรากันนะครับ เพื่อยืนยันตัวตน ก็ให้ทำการใส่ล็อกอินหน้าจอกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ล็อกอินหน้าจอกันเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ หน้า Line ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของ username password ของ Line กันนะครับ แต่ว่าในส่วนของ password ของรหัสผ่านของ Line นะครับ ก็ยังเป็นจุดๆๆอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการ ใส่ คลิกไปที่ในส่วนของรูปดวงตาที่รหัสผ่านกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของรหัส คลิกดวงตากันแล้วนะครับ ในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาก็ให้เราเห็นนะครับว่าในส่วนของรหัสผ่านของ Line ของเรานะครับ จะเป็นตัวไหนครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปวิธีการดูรหัสผ่าน Line ใน มือถือของเรากันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับผมครับในส่วนของ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ